ครับหลังจากที่นักเรียนได้ทำข้อสอบในส่วนที่สองไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาถึงข้อสอบส่วนที่สามนะครับ ซึ่งจะเป็นส่วนสุดท้ายที่นักเรียนจะต้องทำนะครับ ซึ่งเช่นเดิมเช่นเคยนะครับ ข้อสอบส่วนที่สามนักเรียนยังคงต้องอาศัยคลิปวิดีโอนะครับ คลิปนี้นะครับเพื่อเป็นตัวช่วยในการที่จะฟังแล้วก็เลือกคำตอบให้ถูกต้องนะครับ ข้อสอบส่วนที่สามนั้นก็จะเป็นคำถามที่ต่างออกไปนะครับ สังเกตนะครับว่าข้อสอบส่วนที่ส่วนข้อสอบส่วนที่สามยังคงให้นักเรียนตอบคำถามเช่นเคยนะครับ Answer the questions มาดูนะครับข้อที่หนึ่ง number one number one Do you have a comic book? Do you have a comic book? ควรตอบอย่างไรนะครับ A Yes I do. Yes I do. B No he doesn't. No he doesn't. C Yes she does. Yes she does. เลือกเพียงหนึ่งข้อนะครับ Number two ข้อที่สองนะครับข้อที่สองนักเรียนสังเกตรูปภาพนะครับเป็นรูปอะไรผู้หญิงหรือผู้ชาย แล้วก็เป็นรูปอะไรอยู่ข้างๆครับ สังเกตแล้วตอบคำถามครับ Number two Does she have a wallet? Does she have a wallet? ควรตอบอย่างไร A She has a wallet. She has a wallet. B No she doesn't. No she doesn't. C Yes she does. Yes she does. Number three ดูรูปภาพนะครับ รูปภาพสำคัญมาก ๆ ในการตอบคำถามนะครับ แล้วมาฟังคำถามครับ Does he have a calculator? Does he have a calculator? ควรตอบอย่างไร A Yes he does. B No he doesn't. No he doesn't. C He has a train pass. He has a train pass. เมื่อลูกฟังคลิปวิดีโอนี้เสร็จแล้วนะครับ หนูสามารถเลือกคำตอบได้จาก Google Form ได้เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกที่สุดเพียงหนึ่งข้อโดยการกดตรงที่วงกลมนะครับ หลังจากนั้นเมื่อนักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนกดปุ่มส่งครับ ข้อสอบนี้ก็จะถูกส่งมาที่คุณครูนะครับ ก็การทำข้อสอบของลูกก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยโชคดีในการทำข้อสอบนะครับ แล้วก็หวังว่าขอให้นักเรียนเนี่ยพัฒนาการเรียนรู้วิชาภาษาอังกฤษไปเรื่อยๆอีกไม่นานนะครับ นักเรียนก็จะสามารถเก่งวิชาภาษาอังกฤษได้นั่นเองนะครับสำหรับการทำแบบทดสอบในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ